สวัสดีครับผมนี่ป๊อปเองยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Uncompressed แล้วในวันนี้เราจะมาลองเจ้าตัวกีตาร์ Gusta Harel รุ่นใหม่ตัวนี้กัน ต้องบอกว่าเจ้าตัว Gusta ตัวนี้คือผมเห็นตอนแรกในเน็ตแล้วแบบเฮ้ยมันเป็นกีตาร์ที่สวยว่ะซึ่งอันนี้ที่อยู่ในมือผมคือสีใหม่นะคือสีที่ตอนแรกเห็นเนี่ยนี่จะเป็นตามนี้เลยคือแบบเอ้ยมันเป็นสี metallic ที่ค่อนข้างสวยแบบทุกอย่างมันดูดีมี inlay มีโลโก้อะไรของตัวเองแล้วแบบเอ้ยดูดีอ่ะแล้วเสร็จปุ๊บพอเห็นราคาแบบ เฮ้ย 5,990 เลยเฮ้ยอะไรวะเนี่ยทีนี้ผมก็เลยแบบน่าสนใจน่าลองดีว่ะผมก็เลยส่งไปถามทาง Music Arm เว้ยและแน่นอนทาง Music Arm ก็ใจดีนะครับส่งมาให้ลองทดสอบนะครับซึ่ง member ได้ดูคลิป unbox ไปแล้วคือต้องบอกว่าตั้งแต่แว็บแรกที่เห็นคือแบบเฮ้ยมันเป็นกีตาร์ที่สวยมากๆจริงๆสวยหน้าตาดีจนแบบไม่คิดว่ามัน 5,900 อ่ะเปิดมาคือเห็นหน้าตาก็รู้สึกว่าดูคุ้มว่ะโดยที่รูปลักษณ์ของเจ้าตัว Gusta GST Harel เนี่ยนะครับโดยรวมก็คือเอาง่ายๆก็คือเป็น Super Strat นั่นแหละนะครับแล้วก็ดูหน้าตาคือดูค่อนข้างที่จะ modern เลยโครงสร้างส่วนประกอบต่างๆของเจ้าตัว Gusta Harel เนี่ยนะครับโดยที่ tuner ก็จะเป็น tuner die-cast ธรรมดานะครับแล้วก็อย่างที่เราเห็นนี่ headstock เห็นว่า เป็นแบบ matching headstock นะครับ แล้วเราก็จะเห็นเจ้าตัวนี้เป็นโลโก้ Gusta นะครับ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นโลโก้ละมันก็คือเป็นลายเดียวกันเนาะกับ inlay นะครับผมของเจ้าตัวรุ่น Harel โดยที่วัสดุที่ใช้ทำรวมไปถึงไอ้ตัว inlay ด้วยเนี่ย ก็จะเป็นอะคริลิกที่หน้าตาก็จะค่อนข้างที่จะคล้ายๆกับพวกเปลือกหอยมุก โดยส่วนของคอกับ fingerboard จะเป็น roasted maple นะครับ ซึ่งก็จะช่วยในเรื่องของเสียง แล้วก็รวมไปถึงเรื่องของความเสถียร ทีนี้เรามาดูด้านหลังตรงนี้กันก่อน เราก็จะเห็นนะครับเขาก็จะเป็นเคลือบแบบเป็น semi-gloss นะครับเพื่อที่จะทำให้เวลาที่มือเราเหงื่อออกก็จะไม่ได้เหนอะมาก แต่นะครับด้านหน้าเนี่ยเขาจะเคลือบเป็นแบบ gloss แบบเงามาเลยนะครับ โดยที่ fret ก็จะเป็น 22 fret stainless steel การต่อคอจะเป็นแบบ bolt on นะครับ มาเข้ากับ body ที่เป็นไม้ poplar แล้วก็จะเป็นคันโยก 6 เสาสไตล์วินเทจนะครับ โดยที่บล็อกเนี่ยก็จะเป็นบล็อกขนาดเล็ก แต่สิ่งที่น่าสนใจคือก้านคันโยกค่อนข้างที่จะยาว แล้วก็ทำให้ผมรู้สึกว่ามันจับถนัดแล้วก็เหวี่ยงค่อนข้างที่จะง่ายมากขึ้น แล้วก็ส่วนเว้าส่วนโค้งตามมาตรฐานนะผมก็จะมีการ arm contour ตรงนี้เล็กน้อยนะครับ แล้วก็จะมี belly cut ตรงนี้นะครับ นี่เห็นไหมก็จะเป็นเว้าเพื่อให้เข้ากับช่วงอกหรือว่าช่วงพุงเวลาที่เราสะพาย ในส่วนของภาคอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยก็จะเป็นปิกอัพที่จะวางอยู่ในรูปแบบ hum sing sing แล้วก็ใช้แม่เหล็กเป็น Alnico 5 สวิตช์5ทางนะครับ1 volume 1โทนนะครับแล้วก็จะมีเป็นสวิตช์ตัดคอยสำหรับเฉพาะตัว bridge แล้วก็รูเสียบแจ็คก็จะอยู่ด้านหน้านะฮะโดยที่ของที่เขาแถมมาให้นี่ก็จะมีเป็นอุปกรณ์ขันคอแน่นอนอุปกรณ์ที่ใช้ในการ set up นะครับแล้วก็จะมีเป็นสายเคเบิลมาให้ 1 เส้นนะแล้วก็รวมไปถึงถุงด้วย ซึ่งก็จะเป็นถุงที่ใช้ในการขนย้ายได้นะครับแต่ก็จะไม่ได้มีการบุกันกระแทกอะไรแต่อย่างใด เราเห็นหน้าตาสวยๆกันไปแล้ว รู้ราคากันไปแล้ว แต่เสียงอ่ะกับการเล่นอ่ะมันจะเป็นยังไงบ้าง เราไปลองกันดีกว่าครับผมแต่ที่เป็นอุปกรณ์สายแจ็คใช้เป็น Wiz Jumbo นะครับแล้วก็เป็น pick ของ Attack Pick รุ่น Flex นะครับ รุ่นใหม่เพิ่งเข้ามาเลย แล้วก็มาเสียบเข้า Audio Interface ของผมนะครับ โดยที่ช่อง Unison เนี่ยจะเปิดเป็นจำลอง Pre Microphone ของ Universal Audio LA 6176 นะครับ แล้วก็จะใช้เป็น plug-in หลากหลายเพื่อให้เพื่อนๆเนี่ยได้ยินความเป็นไปได้ในหลาย ๆ ความเป็นไปได้นะครับ โดยที่ผมจะขึ้นเสียงที่ใช้เอาไว้ให้นะครับ เป็น text ไว้อยู่ตรงนี้นะครับผม เพราะฉะนั้นเราไปเริ่มมาเลยดีกว่า เสียงปิกอัพอะครับมีกลิ่น Strat ค่อนข้างที่จะเยอะ แต่ว่าเราจะยังคงได้ยินเรื่องของความแข็งแรงเรื่องของมวลเรื่องของความเป็นก้อนอยู่ระดับหนึ่งนะครับเนี่ยฟัง อ๋อแล้วก็อีกเสียงหนึ่งฟัง มันจะเป็นเรื่องของลักษณะความ balance ครับของเสียงก็คือทำได้ค่อนข้างที่จะดีก็คือค่อนข้างที่จะอย่างสายเบสอย่างเงี้ยปกติแล้วถ้าเกิดว่าเป็นกีตาร์ราคาต่ำครับหลายๆครั้งเวลาที่เราดีดสายเบสมันก็จะมีความแบบเบลอบวมไปเลยใช่ป่ะซึ่งก็จะอนุมานได้ค่อนข้างที่จะชัดเจนว่าเจ้าตัวนี้ปิกอัพหลายๆอย่างถูกออกแบบมาเพื่อความเป็นเหมือน super Strat ที่ยังคงอิงความเป็นวินเทจเอาไว้ได้เยอะถึงแม้ว่าก่อนออกแบบหลายๆอย่างจะทำแบบ modern modern นะอ่ะทีนี้เรามาเป็นแก๊กผสม2ตัวนี้กันบ้างนะครับ จะเป็น hum cancelling นะฮะ ที่ไอ้เจ้าตัวแก๊กผสมเนี่ยมันก็จะแบบมีความแบบ attack จิกจิกนิดนึงอะไรประมาณนั้นแล้วก็จะติดแบบบางๆหน่อยนะครับซึ่งอย่างเมื่อกี้พอเราเล่นเป็นเหมือนแบบติดเป็นเหมือนพวก single note line นะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าเราใช้เป็นเหมือนพวกแบบคอมเพรสเซอร์ช่วยก็น่าจะดีขึ้นนะฮะ ก็ Strat แบบ traditional จ๋าๆเลยก็คือใช้เป็นคอมเพรสเซอร์ช่วยให้มันหนาขึ้นได้ ทีนี้เรามาเป็นแก๊กกลางกันบ้างนะครับ ค่อนข้างแข็งแรงเนี่ย โดยที่มันก็จะได้เสียงแบบมีความ jangly jangly นิดๆอะไรประมาณนี้ครับก็จะเป็น sound นี้เรามาเป็นเจ้าตัวแก๊กผสมนะครับคู่นี้นะครับ โอเค ตอนนี้มันจะกลายเป็นผสม1ตัวกับไอ้เจ้าตัว humbucker ทั้งหมดเลย มันเลยได้ sound ที่มันจะไม่ได้เป็น hum cancelling แต่ sound ที่ได้ครับมันได้เป็น sound ที่หนา แล้วก็ค่อนข้างที่จะเพราะอยู่นะ ผมว่าถ้าเกิดว่าเอาไปใช้เหมือนเล่น Arpeggiate ทั้งหลายเป็น ถ้าเกิดผมเลือกที่จะตัดคอยตัวหลังนะ เห็นไหมก็จะหายจีโดยที่เสียงก็จะกลายเป็น ทีนี้เรากลับมาที่เป็นตัว humbucker ตัว bridge บ้างนะครับ ก็เหมือนแบบไม่ค่อยเอาเท่าไหร่นะใช้คำว่าที่ผมเซตเอาไว้อยู่ตอนนี้คือมันมีความแรงไปแล้วกัน แล้วเป็นตัดคอย เพราะฉะนั้นเราลองขยับไป crunch กันเลยไหมผมว่ามันเป็น sound humbucker ที่ตัดคอยแล้วใช้กับ crunch น่าจะได้อยู่นะ เพราะมันมีความ attack อะไรบางอย่างที่ค่อนข้างที่จะน่าสนใจดีนะ เป็น crunch แบบโบราณอ่ะ ผมว่าแม่งเข้าแล้วก็แบบใช้ได้อยู่อ่ะทีนี้ถ้าเป็น humbucker เลยนะ ได้มาทีนี้เรามา แก๊กกลางก็เหมือนที่คิดจริงๆด้วยผมรู้สึกว่ามันมีความแข็งแรงอะไรบางอย่างจนน่าจะเจอกับเสียงแตกแบบวินเทจวินเทจหน่อยแล้วครับ ทีนี้พอเป็นไอ้เจ้าตัวเป็นแก๊กผสม2ตัวนี้ครับแล้วพอเป็น crunch ที่มันเป็นวินเทจหน่อยลักษณะทรงประมาณนี้นะผมจะรู้สึกว่าจะมีความบางไปนิดนึง แต่ว่าเวลาที่เล่นเป็นแบบโซโล่ผมว่ามันก็ยังคงได้โซโล่ที่ค่อนข้างมีเสน่ห์อยู่นะครับแต่ว่าพอเป็น rhythm ก็จะแบบ เพราะว่าจริงๆแล้วผมว่าไอ้ sound เนี้ยถ้าเกิดว่าเราใช้เป็น overdrive ไปช่วยมันนะเพื่อที่จะตบย่านและดันกลางขึ้นอ่ะผมว่ามันจะช่วยได้นะครับ อะไรประมาณนั้นก็ช่วยได้อยู่ระดับหนึ่งนะครับทีนี้เรามาที่เป็นเจ้าตัว neck กันบ้างนะครับ ได้เรื่องเลยได้เรื่องเลยชอบอันนี้ชอบเลย สวยเลย แต่ถ้าเกิดเราเอาเป็น overdrive อัดเข้าไปเพื่อให้มันมีความ dark ขึ้นมวลขึ้นหน่อยดูซิว่ามันจะเพราะขึ้นไหมครับ แล้วถ้าเกิดว่า reverb ล่ะ delay เข้าอีกล่ะ โคตรหล่อ เราลองแบบ clean แบบเอฟเฟกต์กันบ้างไง ทีนี้ก่อนที่เราจะไปเสียง crunch จริงๆจังๆนะฮะ เดี๋ยวอันนี้ผมลองเปลี่ยนเป็นแอมเสียง clean ที่มีความ dark ขึ้นหน่อย เราก็จะได้ยินความที่มีความมวลขึ้นมาอีกนิดนึง แต่ว่าไอ้ลักษณะปลายแหลมเปิดๆของมันมันก็ยังคงอยู่นะฮะ แต่ว่าอันนี้สมมติว่าพอเป็นแก๊กผสมสุดคลาสสิกเลยเราเล่น น่าจะเห็นภาพกันมากขึ้นนะฮะทีนี้เราไป crunch แบบ JCM 800 กันบ้างดีกว่านะครับ เราจะได้ยินเรื่องของความแรงที่มีความมากพอในการ push ด้วยระดับหนึ่งความหนา แต่ในขณะเดียวกันยังคงมีความโปร่งปลายแหลมเนี่ยมีการไปดันพวกย่านเสียงแตกให้แบบมีการ clipping ที่ค่อนข้างที่จะสวยงามขึ้นนะครับ อย่างที่เราได้ยินตรงนี้ Strat วะ ทีนี้เดี๋ยวผมจะลองปรับดูให้มันแบบเป็นสายเหมือนแบบเสียงกลางเยอะขึ้นมาหน่อยนึงนะครับ แล้วก็เอาเป็นย่านเบสเยอะขึ้นมานิดหนึ่งนะครับ sound ที่ได้นะ ทีนี้เราไป high gain กันบ้างดีกว่านะครับ ก็จะเป็น PV 5150 นะครับ โอเค ต้องบอกว่ามันเป็นปิกอัพที่เล่นร็อกเล่นป๊อปเล่นอะไรพวกนี้ได้ค่อนข้างที่จะโอเค แต่ว่าสังเกตว่าพอเราไปเล่นนะครับ ถึงแม้ว่าเราเล่นเป็นแบบมีความแบบเมทัลเมทัลจริงๆอ่ะผมซัดมาก็คือปรับมาค่อนข้างที่จะหนักอยู่เนี่ย sound ที่เราได้ยินอ่ะเราจะได้ยินเลยว่ามันจะขาดไอเสียงกลางที่มันมีเนื้อแบบกระแทกกระแทกสากสากอะไรบางอย่างอยู่ ฉะนั้นเดี๋ยวผมจะลองเพิ่มเป็น overdrive เข้าไปช่วยนะครับ ดูซิว่ามันจะสามารถที่จะช่วยชีวิตไอ้เจ้าตัวนี้ได้ไหมนะฮะ <laughs> ปรับไปเฮี้ยมเกียมเลยวะ อันนี้คือ I try so hard and I got so far นะครับ แต่ว่ามันยังได้แค่ประมาณเท่านี้อยู่ นั่นไง เอาเรื่องคือ มันเป็น 5,900 ที่ค่อนข้างที่ตัวเองเล่นแล้วก็ตกใจเองเหมือนกันว่าเอ้ยมันได้ขนาดนี้เลยเหรอวะซึ่งถ้าเกิดว่าใครสนใจนะครับก็สามารถที่จะไปลองได้ด้วยตัวเองเลยนะครับที่ร้าน Music Arm นะครับหรือว่าถ้าเกิดฟังแล้วแบบชอบแล้วแล้วไปลองไม่สะดวกเนี่ยก็กดสั่งซื้อได้ที่เว็บไซต์ของเขาหรือว่ามีคูปองเนี่ยก็ตามลิงก์ข้างล่างที่ผมทิ้งไว้ให้เข้าไปกดซื้อใน Shopee ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับแต่แนะนำให้กดซื้อผ่าน Shopee นะฮะ อ่ะทีนี้เนี่ยถามว่าลองมาทั้งหมดแล้วเป็นยังไงบ้างกับเจ้าตัว Gusta Harel ตัวนี้ โอ้ อย่างแรกเลยต้องบอกว่าค่อนข้างที่จะประทับใจมากๆต้องบอกว่าในแง่ของการออกแบบเรื่องของฟีเจอร์ต่างๆทำออกมาได้ค่อนข้างที่จะดีในแง่ของหนึ่งคือหน้าตานะครับหน้าตามันเนี่ยค่อนข้างที่จะสวยงามนะครับก็คืออย่างไอ้พวกเรื่องแบบ body เรื่องสีเรื่องงานเรื่องการเคลือบ inlay ทั้งหลายทำให้ความรู้สึกพรีเมียมนะครับแล้วก็รวมไปถึงเรื่องของ size fret กับ shape คอที่ออกแบบมาเข้ากันได้เป็นอย่างดีแล้วทีนี้อีกหนึ่งจุดเด่นของเขาคือเรื่องของงาน fret งาน fret เนี่ยเขาเก็บขอบมาได้ค่อนข้างที่จะมนมากๆแล้วก็มีการแบบ หลบเลี่ยงด้วยเทคนิคอะไรกันเล็กๆน้อยๆว่าไอ้เจ้าตัวเนื้อ fret อะครับมันถูกหดเข้าไปนิดนึงทำให้ว่าเวลารูดแล้วอ่ะมันไม่ตำมือเลยเพราะว่าเนื้อ fret เขาอ่ะมันไม่ได้เต็มอันถูกว่าถ้าเกิดเต็มอันมาเนี่ยมันจะต้องมานั่งเก็บให้แบบสวยงามอะไรประมาณนั้นแต่ไอ้เจ้าตัวเนี้ยด้วยความที่มันไม่เต็มอันอ่ะมันก็เลยไม่ได้มีอาการตำมือแต่ว่าเนี่ย position ที่เขาวางมาอย่างเงี้ยครับเนี่ยดูดิผมดันไปเนี่ยจนแบบจะหลุดอยู่แล้วอ่ะมันก็ยังอยู่บน fret อยู่นะคือมันไม่ได้แบบหายไปขนาดนั้นคือมันอยู่ในจุดที่ค่อนข้างที่จะ พอดีคือใช้คำว่าใช้เทคนิคในการออกแบบได้อย่างชาญฉลาดละกันแล้วเจ้าตัวเนี้ยเป็นหนึ่งคอสำหรับกีตาร์ที่ราคาล่างๆแล้วสามารถที่จะตั้งได้ต่ำมากระดับหนึ่งซึ่งอันนี้ผมได้ลองตั้งเอาไว้ต่ำกว่ามาตรฐานที่ผมเล่นด้วยซ้ำแล้วมันได้ผลลัพธ์ที่ออกมาคือเสียงอะดูถูกต้องว่ากับไอ้เจ้าตัวกีตาร์เองมากขึ้นรวมไปถึงว่าเวลาดีดแล้วมันไม่บัดด้วยนะครับซึ่งนี่ action ที่ fret 12 เนี่ยอยู่ที่ประมาณ2ส่วน32นะครับแล้วก็สาย 1 อยู่ที่1ส่วน32คือมันอยู่ในจุดที่ค่อนข้างที่จะพอดีแต่ไปค่อนข้างไปทางเตี้ยอ่ะสำหรับผมก็คือเริ่มเตี้ยแล้วนะครับแล้วก็ในส่วนต่อมาก็คือเรื่องของก้านคันโยกนะครับคือก้านคันโยกอ่ะคือมันเป็นก้านคันโยกที่ค่อนข้างที่จะยาวยาวพอๆกับ Floyd Rose อ่ะทำให้คนที่ใช้คันโยกบ่อยแบบผมอ่ะรู้สึกว่าอ่ะคว้าจับมาได้ถนัด แต่ว่ามันก็ไม่ได้อยู่ในจุดที่มันแบบเวลาล็อกแล้วมันแบบพอดีขนาดนั้นนะใช้คำนี้แล้วกันด้วยความที่มันเป็นแบบเกลียวเป็นแบบ vintage tremolo อะไรประมาณนี้ทีนี้ในส่วนของข้อสังเกตของ feature เนี่ยก็คือเรื่องของเจ้าตัวหนอนตัวนี้เจ้าตัวหนอนตัวนี้ด้วยความที่มันเป็นแบบเหล็กพับแล้วก็เป็นแบบ vintage tremolo เนี่ยคือตัวหนอนมันยาวยาวมันยาวจนดูดิพอเราตั้ง action ต่ำเห็นปะ นี่อ่ะพอเราตั้ง action ต่ำเนี่ยไอ้เจ้าตัวหนอนน่ะมันโผล่มาค่อนข้างสูงมากระดับหนึ่ง ซึ่งมันจะทำให้ว่าอ่ะมันก็จะตำมือเวลาที่เราแบบวาง palm mute สองเลยจะเป็นเรื่องของสายเพี้ยนเวลาที่ผมกดคันโยกแบบ dive bomb ลงไป รวมไปถึงตอนเวลาที่ดีดแรงๆ แล้วก็สั่นสายดันสายที่ค่อนข้างจะมีความแรงนิดหนึ่ง การคืนตัวกลับของสายของ pitch เนี่ยมันไม่ได้ทำได้แบบ perfect 100%ทีนี้สิ่งที่มันเกิดขึ้นคือสายมันเพี้ยนสูง ซึ่งผมเดาว่าน่าจะเกิดมาจากเจ้าตัว nut ซะมากกว่า ซึ่งตัว nut อะครับเหมือนพอเราเล่นอะเหวี่ยงไปแรงๆ มันทำให้ว่าอาการคืนตัวของเขาอะมันคืนตัวได้ไม่เต็มที่ แต่ต้องบอกว่าไอ้สองข้อเนี้ยมันก็ไม่ได้เป็นข้อใหญ่ขนาดนั้น คือมันเป็นข้อที่แก้แบบง่ายง่ายไอ้เจ้าตัว nut เนี่ยใช้เป็น lubricant ทั้งหลายเอาไป หรือว่าฝนดินสอเข้าไปก็หาย หรือเอาไปให้ช่างเขาทำหรือว่าจะเปลี่ยนเป็น nut แบบดีๆ ไปเลยแบบพวกทัสก็ได้เช่นเดียวกัน ส่วนไอ้เจ้าตัวหนอนอันนี้นะครับ Shopee ได้สเตนเลสด้วย 50 อันรู้สึกจะประมาณแบบผมได้มา 50 อัน รู้สึกจะ100อ่ะเป็นสเตนเลสทีนี้ในส่วนต่อมาครับผมเรื่องของความยากง่ายในการเล่นต้องบอกว่าไอ้เจ้าตัวคอตัวเนี้ยมันเป็นคอที่ค่อนข้างมีความหนาแล้วอ้วนนิดนึง คือคำว่านิดนึงคือให้นึกภาพเหมือน อารมณ์เหมือน Ibanez AC หรืออะไรประมาณนั้นที่มันมีความอ้วนมากขึ้นมาอยู่ทำให้ว่ามันมีเนื้อในการกำแต่ว่าในส่วนของ fret อ่ะจะเป็น fret แบบเหมือนติด medium นิดๆนะครับ โดยที่ตอนแรกผมเห็นผมก็รู้สึกแบบแปลกๆเหมือนกันแต่พอเซตออกมาเสร็จปุ๊บมันเป็นคอที่เซตออกมาแล้วเล่นได้ค่อนข้างง่าย สามารถที่จะดันสายแล้วให้ความรู้สึกว่ามันนิ่มกว่า เวลาเล่น legato เล่นอะไรครับในการชิปอะไรต่างๆ ก็คือค่อนข้างที่จะง่าย แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยนิ้วอ่ะมันกำก็คือค่อนข้างที่จะ smooth ในการไหลตรงนี้อยู่เหมือนกัน ถามว่ามันหนามากขนาดที่จะทำให้คนมือเล็กๆ หรือแบบน้องๆ หรือว่าเป็นน้องๆผู้หญิงอะไรเงี้ย เล่นแล้วรู้สึกว่าแบบมันลำบากไหมผมก็ไม่ มันไม่ได้ให้ความรู้สึกใหญ่ขนาดนั้นแล้วกัน แต่ก็แจ้งไว้เพื่อทราบว่ามันจะอยู่ใน shape คอที่ใหญ่ขึ้นมานิดหน่อย คือมันไม่ใช่แบบว่าอยู่ในโซนบางอ่ะ ทีนี้ในส่วนต่อมาคือเรื่องของเสียงใช่ป่ะ เรื่องของเสียง Gusta Harel ทำได้ค่อนข้างที่จะน่าสนใจเหมือนที่ผมเล่าไปตอนแรกเว้ยด้วยเนื้อเสียง resonance ของตัวมันเองมีความกลางนะครับแล้วก็มีความแน่นมากอยู่ระดับหนึ่งทำให้ว่ามันไป balance ในการเซตให้มันเตี้ยมากๆ รวมไปถึงคอที่ค่อนข้างมีความใหญ่นะครับแล้วก็เป็น roasted maple ทำให้ได้เสียงที่ค่อนข้างที่จะ แห้งแล้วก็ติดเบสแล้วไป balance กันกับไอ้เจ้าตัว fret สแตนเลสโดยที่ fret สแตนเลสเนี่ยเป็น fret ที่ไม่ได้ใหญ่มากทำให้ไอเสียงปิงปิงที่ผมพูดถึงอยู่ตอนที่ผมเล่นนะครับมันไม่ได้เยอะมากทำให้มันอยู่ในจุดที่ balance ที่ได้ที่ค่อนข้างที่จะโอเค แล้วโดยรวมมันจะกลายเป็นกีตาร์ที่มันสามารถที่จะไปต่อแล้วไปโมต่อค่อนข้างที่จะขึ้น แต่คำถามคือเสียงเดิมๆของมันนะตอนนี้จำเป็นจะต้องโมไหมผมก็พูดได้ค่อนข้างเต็มปากเต็มคำว่าก็ไม่ได้จำเป็นนะ เพราะว่าเสียงของตัวมันเองครับผมรู้สึกว่ามันได้เสียงที่ดีอยู่แล้วนะครับสามารถที่จะใช้งานได้ชัวร์ๆแน่ๆ โดยที่ค่อนข้างที่จะมีความถนัดในแนวแบบป๊อปร็อกอะไรประมาณนี้หรือว่าจะเล่นเป็นร็อกทั่วๆไปก็ยังคงได้เช่นเดียวกัน เพราะว่ามันจะมีปลายแหลมที่เปิดได้ค่อนข้างที่จะสวยในพวกแบบ single coil ทั้งหลายของเขา โดยที่พวกย่านเบสในสายต่ำซึ่งมันก็ยังคงที่จะกระชับอยู่ โดยที่มันทำได้ดีในแง่ของเสียง clean โดยที่เป็น amp feel เหมือนแบบพวกแบบFender จ๋าๆถูกว่า แล้วก็รวมไปถึงว่าเป็นเหมือนแบบติด Marshall เล็กๆ การที่ไปเจอ crunch เนี่ยก็ยังคงรอดอยู่ โดยที่เสียงที่รอดออกมา ผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะดูแล้วสวยครับ สวยในแนวแบบคุณเอาไปเล่นป๊อปร็อกทั่วๆไปอะไรเงี้ย คือมันค่อนข้างที่จะเพราะมีความใส แล้วก็รวมไปถึงพวกบลูส์พวกอะไรพวกนี้ด้วย ในส่วนของ humbucker ตัวหลังเนี่ยผมรู้สึกว่ามันเป็นปิกอัพที่ค่อนข้างที่จะออกไปทางร็อกแล้วก็ฮาร์ดร็อกได้ค่อนข้างที่จะดี รวมไปถึงการเล่นป๊อปที่เวลาโซโล่ครับ คือเสียงมันค่อนข้างที่จะน่าสนใจในแง่ว่า มันมีความโปร่งอยู่ในตัวเว้ย แต่ว่ามันมีปลายแหลมในการดัน harmonic อะไรบางอย่างนะครับ ที่มันรู้สึกว่ามันดูโอเค มันดูดีอยู่อะไรเงี้ย แต่ว่าในส่วนของข้อสังเกตเราจะสังเกตว่าเสียงอะโดยรวมอะมันจะมีความโปร่ง มีความแบบโดยส่วนตัวผมรู้สึกว่ามันจะติดเพราะเพราะฉะนั้นอะมันเลยขาดความแบบ punch ขาดความกระแทกนะครับ อย่างไอ้เจ้าตัวพวก single coil ทั้งหลายมันเป็นกระแทกที่เป็นกระแทกที่แบบปลายๆอะแต่ไอ้ตัวเนื้อก้อนทั้งหลายที่เวลาที่เราต้องการเล่นแล้วฟังแล้วแบบ เข้มเข้มออกมาเนี่ย มันจะไม่ได้มาทางนั้น ใช้คำว่ามันมีเนื้อมีหนัง แต่ว่ามันไม่ได้ฟังแล้วหนา ไอ้ตัว bridge ก็เหมือนกัน ฟังแล้วเจอ high gain ได้นะเว้ยไม่ใช่ไม่ได้เห็นว่าต้องบอกว่ามันเล่นไปอ่ะมันเจอทั้งแตกอ่อน เจอทั้งแตกหนักอ่ะทำได้ค่อนข้างดีเหมือนเดิมนะครับ คือมันขาดเรื่องของความสากเรื่องของความแบบ คืออย่างในตัวอย่างเพื่อนๆได้ยินเนี่ย คือผมอะปรับแบบค่อนข้างที่จะสากค่อนข้างที่จะแบบหนักมากๆแล้วอะแต่ sound ที่ได้อะคือผมรู้สึกว่ามัน handle ได้เว้ยแต่ว่ามันยังเหมือนแบบ ใช้คำว่าอะไรดีวะมันยังดูสุภาพอยู่อ่อนๆอะไรประมาณนี้คือมันเหมือน เอาง่ายๆถ้าเกิดว่าเป็นนึกเป็นภาพแบบเป็นมีมเพื่อให้ทุกคนแบบนึกภาพง่ายๆออกนะนึกภาพแบบแบบพวกแบบทัดดาวบุษยาอะไรเงี้ยนึกออกแบบเจ้าฮะอะไรประมาณนี้คือแบบ หน้ายังหวานอยู่เลยแต่ติดหนวดอะไรประมาณนี้พยายามจะเข้มแล้วอ่ะคือมันได้แหละแต่ว่ามันยังไม่ได้เข้มขนาดนั้นอะไรประมาณนี้ มันเป็น sound ที่แตกหนักเหมือนจะเข้มแต่ว่ามันเอาไปใช้ได้อยู่ในบางบริบทเช่นสมมติถ้าว่าคุณเล่นเป็นเพลงแบบเพลงป๊อปร็อกที่ต้องการความหนักขึ้นมานิดนึงสมมติว่าคุณแต่งเพลงแล้วแบบอารมณ์เสียงแตกแบบ Muse อะไรพวกเนี้ยคุณเอาไปใช้อย่างเงี้ยเล่นอ่ะเล่นได้รวมไปถึงว่าแตกหนักเพื่อที่จะโซโล่อยู่ใน context เพลงร็อกทั่วๆไปอะไรประมาณนี้หรือว่าเป็นนักร้องเป็นผู้หญิงต้องการความที่ไม่ได้กระโชกโฮกฮากมากอ่ะมันก็จะอยู่ในจุดที่ทำได้ดีเว้ย มันจะเป็นประมาณนั้นมากกว่านี้ผมอัดเพลง demo เสร็จแล้วแล้วก็เพิ่ง mix เสร็จไปนะครับก็ต้องบอกว่า sound โดยรวมเนี่ยกีตาร์เนี่ยพอเอามาใช้ว่ากับวงเอามานั่งอัดเพลงทำเพลงทั้งหลายเนี่ยโดยรวมก็คือยังเป็น character ที่ค่อนข้างที่จะน่าสนใจทำให้ผมเนี่ยใช้เป็น single coil ค่อนข้างเยอะเพราะว่าไอ้เจ้าตัวปลายแหลมของมันเนี่ยค่อนข้างที่จะสวยอยู่แล้วก็ใน rhythm track ฝั่งซ้ายผมว่าใช้เป็น humbucker ตัวหลังก็คือยังคงทรงเดิมนะครับก็คือจะมีปลายเปิดมีความโปร่งๆแล้วก็แบบไม่ได้หนักมากซึ่งก็จะรวมไปถึงไอ้เจ้าตัว sound tapping เองแล้วก็ sound solo ตอนจบเองก็ได้ใช้เป็น humbucker ซึ่งก็ ได้ sound ที่ค่อนข้างที่จะละมุนหูแล้วก็แบบไม่ได้จมดีก็คือถือว่าทำได้ค่อนข้างที่จะโอเคนะกับกีตาร์ราคานี้ ซึ่งก็เดิมๆใช้งานได้เลยเหมือนอย่างที่เพื่อนๆได้ยินทั้งหมดไปเลยนะครับผม โดยที่ทีเนี้ยถ้าเกิดว่าให้สรุปโดยรวมเลยนะ เจ้าตัว Gusta Harel ตัวเนี้ยนะครับก็คือหนึ่งเลยอ่ะหน้าตางาน fret อะไรทั้งหลายเนี่ยทำออกมาได้ดีและเกินราคาไปเยอะๆเลย คือใช้คำว่าสามารถที่จะไปงัดกีตาร์ได้ที่แบบอาจจะ 4 เท่าของตัวมันเองเลยอะไรเงี้ย คืออยู่ใน range ประมาณ 20,000อ่ะ ผมว่ามันอ่ะพอจะงัดไหวอยู่ โดยที่shape คอจะมีความเอ็นเอียงไปทางหนานิดนึง แต่ว่ายังอยู่ในจุดที่ make sense อยู่คนทั่วๆไปสามารถที่จะเล่นได้ งาน fret เก็บมาได้ดี สามารถที่จะตั้งได้ค่อนข้างที่จะต่ำ เสียงโดยรวมค่อนข้างที่จะสุภาพ ติดเพราะๆเล่นไปทางป๊อปได้ดี เจอกับเสียงแตกหนักได้ดี แต่โดยส่วนตัวผมจะยังรู้สึกว่ามันจะยังคงติดเพราะอยู่ โดยที่ข้อสังเกตหลักๆเนี่ยก็คือจะมีเรื่องของตัวหนอนนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าใครซื้อไปก็ไปเปลี่ยนตัวหนอนให้เป็นตัวที่มันแบบสั้นลงนะครับ ก็จะไม่ตำมือก็จะช่วยได้เช่นเดียวกัน แต่โดยรวม 5,990 แค่เปลี่ยนในแค่เนี้ย แล้วก็ยังแทบแบบไม่ต้องโมอ่ะ ก็เสียงพร้อมเล่นอ่ะ ผมว่ามันก็คุ้มเกินคุ้มแล้วอะครับ แล้วก็เป็นลักษณะของตัวมันเองอ่ะ ไปทำต่อไปโมต่อเนี่ย ก็อยู่กันได้ยาวๆระดับหนึ่งเลยอ่ะตัวเนี้ย ซึ่งมันก็จะกลายเป็นกีตาร์ตัวแรกที่ดี หรือว่าใครที่เอาไปใช้ทำงานจริงๆอ่ะ ก็เอาไปใช้ทำงานต่อได้ แต่อาจจะต้องมีการปรับแต่งเรื่องของความเสถียรเล็กน้อย และนั่นคือทั้งหมดของวันนี้ครับผม ใครมีคำถามอะไรอยากให้ดูอะไรเพิ่มเติมอยากจะให้ทำอะไร คอมเมนต์ทิ้งลงมาข้างล่างนะครับผม แล้วก็สามารถที่จะสนับสนุนเราได้ด้วยการ join member นะครับ รวมไปถึงการเม้นต์การไลค์การแชร์ทั้งหลายเป็นการช่วยเราอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ QR code ตรงนี้สามารถที่จะช่วยค่าข้าวค่ากาแฟผมได้ รวมไปถึงว่าถ้าเกิดว่าใครจะซื้ออะไรใน Shopee ก็กดผ่านลิงก์ผมเข้าไปแล้วไป browse อย่างอื่น ก็ซื้อได้เช่นเดียวกัน รวมไปถึงว่าผมมีเอาสายกีตาร์เข้ามาขายก็สามารถที่จะอุดหนุนได้ เพื่อเป็นการช่วยค่าข้าวผมได้เช่นเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยป๊อปไปแล้วนะจ๊ะ สวัสดีจ้า บ๊ายบาย